สวัสดีคุณผู้ชมครับผม Q TAYMEE นะครับและคลิปนี้อยู่กับการรีวิวสมาร์ทโฟนนะฮะและสมาร์ทโฟนในวันนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังเลยอย่าง vivo นั่นเองนะครับซึ่งก็สร้างชื่อมาหลายรุ่นเลย แล้วก็ต้องบอกว่าที่จีนเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วด้วยนะครับส่วนที่ไทยเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปิดตัวก็เป็นซีรีส์ที่สร้างชื่อในเรื่องของราคา ในเรื่องของการถ่ายรูปที่แบบสวยมากๆเลยนะครับและตัวนี้ก็คือ vivo V40 Series 5G นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันในมือผมนะครับตัวนี้ สีออกชมพูเนี่ยก็จะเป็น vivo V40 5G นะครับและตัวนี้นะครับเรียกว่าเป็นตัวที่โปรกว่านั่นก็คือ vivo V40 Pro 5G นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่า 2 รุ่นนี้นะครับมีสเปคมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันมาก ๆ นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับและเป็นคุณเนี่ยพอดูแล้วอยากจะซื้อรุ่นไหนนะครับไปชมรีวิวกันกับ vivo V40 Series 5G ครับดีไซน์ของทั้ง2รุ่นนี้ดีไซน์เดียวกันเลยนะครับและต้องบอกว่าสวยมากๆอันนี้ผมชอบดีไซน์นี้เป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งทาง vivo บอกว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจนะครับจากความสมมาตรอันงดงามและก็มีเอกลักษณ์ของกลุ่มดาวราศีเมถุนนะครับที่มาทำเป็นโมดูลกล้องใหม่อันนี้คุณผู้ชมว่าดีไซน์สวยไหมนะครับเป็นยังไงลองเม้นต์มาบอกกันได้นะหลักๆเลยที่แตกต่างในเรื่องของดีไซน์ก็คือกล้องตัวที่ 3 นั่นเองนะครับที่ตัวของ V40 Pro เนี่ยเขามีแต่ว่า V40 ไม่มีครับซึ่ง V40 5G นั้นมาให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนะครับมีสี Stellar Silver นะครับมีสี Sun Glow Peach แล้วก็ Nebula Purple สีที่โดดเด่นของ V40 เลยคือสี Peach Sun Glow นะครับโอ้โหเรียกว่าสวยน่ารักมากๆสีนี้พื้นผิวก็จะเป็นแบบเงานะครับแล้วก็ถ้ามองดีๆเนี่ยมันเหมือนจะมีระยิบระยับแทรกอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าสวยดีครับอีกสีที่สวยไม่แพ้กันคือ Nebula Purple นะครับสีม่วง Nebula สีนี้พื้นผิวจะออกเป็นแบบซาตินนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสวยมากๆถ้าเล่นกับแสงนี่จะมีความระยิบระยับไปอีกแบบหนึ่งเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มีดาวนั่นเองและอีกหนึ่งสีแบบสุขุมนะครับกับ Stellar Silver พูดถึงสี Stellar Silver แล้วผมขอลิงก์ไปที่ vivo V40 Pro 5G เลยละกันนะครับ เพราะว่ามีสีเดียวเลยสำหรับ V40 Pro 5G คือ Stellar Silver นะครับ เป็นสีเดียวกันนี่แหละ สีเงิน Stellar ครับ เป็นการประสานความคลาสสิกเข้ากับกระจก Fluorite AG สัมผัสจะรู้สึกว่าหรูหราทันสมัยมีระดับมากๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทุกๆสีนะครับ ฝาหลังก็เป็นกระจกให้เลยครับ สีไหนโดนใจคุณผู้ชมนะครับ ลองเม้นต์มาบอกกันหน่อยนะครับ3สีนี้ และดีไซน์ด้านอื่นๆเนี่ยของทั้ง 2 รุ่นก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นด้านบนก็จะเป็นกระจกหรูหราแบบนี้เลยนะครับ เขียนว่า Professional Portrait เพียงแค่ขอบเนี่ยของ V40 จะเป็นแบบเงานะครับ ส่วน V40 Pro 5G นั้นจะเป็นแบบด้านครับ รวมไปถึงด้านล่างด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นช่องลำโพงนะครับ มากับ USB-C แล้วก็ช่องใส่ซิมครับ ช่องใส่ซิมมี 2 ช่องนะครับ ซิม 1 แล้วก็ซิม 2 นะครับ แต่ว่าเพิ่ม micro SD card ไม่ได้ครับทั้ง 2 รุ่นเลย แล้วก็ทางด้านขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยฮะ ก็อย่างที่บอกก็คือต่างกันที่ลักษณะของ พื้นผิวนะครับ แบบเงากับแบบด้านนะครับ แต่ว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเฟรมเครื่องเป็นพลาสติกครับ แล้วก็ทำความบางมาได้ดีมาก ๆ เลยอยู่ที่ 7.58 มิลครับ น้ำหนักก็ดีเช่นกันนะครับ V40 5G นี้อยู่ที่ 190 กรัมครับ ในขณะที่ V40 Pro 5G อยู่ที่ 192 กรัมเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่ายังไม่แตะ 200 กรัมเลยครับ และกับครั้งแรกของเรทการกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 ใน V Series ครับ หน้าจอของทั้ง 2 รุ่นก็เหมือนกันนะครับ เป็นดีไซน์แบบจอโค้ง 3D Curve Screen ขนาดใหญ่เลย 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED ความละเอียดสูงสุดที่ 2,800 คูณ 1,260 ครับ และ refresh rate นี่ให้มาสูงสุดที่ 120 Hz ทั้งคู่ 452 ppi ความสว่างสูงสุดที่ทำได้คือ 4,500 nits ครับแต่จากการใช้งานและผมลองเอามาเทียบกันดูนะครับ ผมพบว่า vivo V40 Pro 5G เนี่ย จอแอบสว่างกว่านิดหนึ่งนะครับ ลองดูจากคลิปดูก็ได้นะครับ จะรู้สึกว่าจอด้านบนที่เป็น vivo V40 Pro 5G เนี่ยมันสว่างกว่า แต่ก็ใช้งานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ เป็นสุดยอดหน้าจอเลยที่เรียกว่าคมชัดนะครับ ชมภาพยนตร์ชมอะไรต่างๆได้ดี YouTube เองก็รองรับ HDR ส่วน Netflix เองก็เต็มที่นะครับ YYL1 Full HD แล้วก็ HDR10 ครับเกือบลืมไปนะครับว่าใต้จอเนี่ยเขามีที่สแกนนิ้วมาให้ด้วย แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็สามารถสแกนได้รวดเร็ว ปลดล็อกได้แม่นยำมากๆ แล้วก็หนึ่งจุดอ่อนของ V Series มาโดยตลอดของ vivo นะครับ นั่นคือเรื่องลำโพงนั่นเองนะครับ ปกติมาตัวเดียว รุ่นนี้เป็นครั้งแรกเลยที่จัด Dual Stereo Speaker มาให้ใน V Series ครับพร้อมระบบเสียง 3 มิตินะครับมีการเพิ่มเสียงเบสต่างๆนะฮะเรียกว่าใช้งานได้ดีสุดๆ ทั้ง 2 รุ่นนะครับมากับแบตเตอรี่ขนาด 5,500 มิลลิแอมจุใจมากๆ จากการใช้งานคือแบตอึดมากนะครับ ใช้ไงก็ไม่หมดสักทีนะครับ เลยลองวัดดูว่าใช้จนเหลือ 10%เนี่ย ปรากฏว่าผมใช้เครื่องนี้ไป 17 ชั่วโมง 22 นาที แบตยังเหลือ 10%นะครับ ส่วน Screen On Time นี่ปาไป 7 ชั่วโมงแล้วนะครับ อึดมากๆครับและยังมากับการชาร์จไว Flash Charge 80 วัตต์ครับ ทดสอบชาร์จดูจากแบต 0%เลยนะครับ เป็นเวลา 30 นาทีก็เติมแบต 5,500 มิลลิแอมขึ้นมาได้ถึง 50% เลยครับและในส่วนซอฟต์แวร์ก็เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ รันด้วย Android 14 ครอบทับด้วย FunTouch OS 14 ครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เหมือนกันของทั้ง 2 รุ่นนะครับ vivo V40 5G และ vivo V40 Pro 5G ครับ ตอนนี้มาดูดีกว่าว่าอะไรที่มันต่างกัน อย่างแรกเลยคือสเปคนั่นเองนะครับ vivo V40 5G นั้นใช้ชิป Snapdragon 7 Gen 3 ครับ มากับ RAM 12 GB LPDDR4X นะครับ และความจุมีให้เลือกทั้ง 256 และ 512 เป็น UFS 2.2 ครับ ในขณะที่ vivo V40 Pro 5G นั้นใช้ชิป MediaTek Dimensity 9200 Plus มากับ RAM 12 GB LPDDR5X ครับ และความจุมีเพียงอันเดียวก็คือ 512 GB UFS 3.1 ซึ่งลองทดสอบ Geekbench 6 ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าคะแนนต่างกันอยู่ระดับหนึ่งเลย V40 5G นั้น Single Core อยู่ที่ 1,146 นะครับ Multi Core อยู่ที่ 3,197 ในขณะที่ vivo V40 Pro 5G ครับ Single Core อยู่ที่ 2,000 นะครับ Multi Core อยู่ที่ 5,216 นะครับ ก็เรียกว่าต่างกันพอสมควร เพิ่มเติมในส่วนของ RAM นะครับ คือมี 12 กิกอยู่แล้ว แต่ว่ามี RAM Extended นะครับ ที่บวกขึ้นไปอีก 12 กิกนะครับ โดยการใช้จำลอง RAM ขึ้นมาจากพื้นที่ที่เหลือในเครื่องนั่นเองนะทำให้เราใช้งานได้ลื่นสุดๆ ทดสอบการเล่นเกมนะครับของ vivo V40 5G นะครับ ปรับแบบขั้นสุดเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าอย่าง Asphalt 9 ก็ไม่มีกระตุกเลยนะครับ frame rate ก็ลื่นไหลได้ดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพอขยับไปเล่นใน vivo V40 Pro 5G ยิ่งไม่ต้องห่วงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ลื่นๆ สบายๆครับ มากันที่จุดต่างที่เรียกว่าเป็นดาวเด่นเลยนะครับ ขอเริ่มด้วยตัวที่สุดก่อนก็คือ vivo V40 Pro 5G ในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้มากับกล้องหลักครับ เป็น ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซลนะครับ f 1.88 มี OIS กันสั่นนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยเป็น Sony IMX 921 กล้อง Ultra Wide ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซล f 2.0 นะครับ นอกจากนั้นก็มี Telephoto ครับ เป็น ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซล f 1.85 มี OIS กันสั่น แล้วก็เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 816 ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำมาเพื่อให้คุณถ่ายรูป portrait หรือภาพบุคคลได้อย่างมืออาชีพมาก ๆ นะครับ มีหลายระยะเลยตั้งแต่ 24 ไปจนถึง 100 มิลเลย พร้อมกับฟีเจอร์ Studio Quality Aura Light Portrait นะครับ ถ่ายรูปออกมาได้เหมือนถ่ายอยู่ในสตูดิโอเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีระบบอย่าง Aura Light อัปเกรดใหม่ด้วย เพิ่มความสว่างให้เราถึง 33%ครับ เทคโนโลยีควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ครับ อันนี้ก็จะมอบแสงที่นุ่มนวลและครอบคลุมยิ่งขึ้นในภาพถ่ายระยะใกล้นะครับ แล้วก็เรื่องของความสว่างด้วย ส่วนภาพระยะไกลเนี่ยก็จะไปเพิ่มความชัดเจนให้กับภาพถ่ายด้วยครับ และก็เป็นครั้งแรกใน V Series นะครับกับ AI 3D Studio Lighting ครับ เป็นอัลกอริทึม AI เติมแสงบนใบหน้าผ่านระบบวิเคราะห์แบบ 3 มิติ มอบภาพถ่ายที่สวยสมจริงดูเป็นธรรมชาติ อีกอย่างที่ชอบมากก็คือ bokeh ด้านหลังนะครับที่มีให้เลือกหลายรูปแบบมากๆเลย ลองดูภาพถ่ายที่ไม่ใช่คนกันบ้างนะครับ ดูว่าแต่ละระยะเนี่ยเป็นยังไงความคมชัดขนาดไหนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมทดสอบดูเนี่ยไปจนถึง 100 มิลก็เรียกว่าให้ความละเอียดอย่างไรขนต่างๆได้ดีมากๆเลย หรือถ่ายอาหารนะครับก็มี Food Mode ให้ด้วยถ่ายอาหารได้น่าทานมากๆเลยนะครับ สามารถถ่ายได้ 2 ระยะด้วยกัน ภาพถ่ายกลางคืนบ้างนะครับ ก็สามารถถ่ายแบบ Night Mode Auto จับได้เองเลย เปิดให้เราเองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์หลักนะครับ เลนส์ Ultra Wide เองนะครับ หรือว่าซูมเองก็ได้หลากหลายระยะ แล้วใช้ Night Mode ได้ทุกระยะเลยครับ แต่ว่าแน่นอนยิ่งซูมเยอะเนี่ย ความละเอียดก็จะลดลงภาพมันก็จะยิ่งแตกครับ แถมยังมีถ่ายภาพระยะใกล้อย่าง Macro Mode ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถถ่ายระยะใกล้ๆได้คมชัดสุดๆและในส่วนกล้องหน้านะครับเป็น ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซล f 2.0 Auto Focus ครับ อันนี้ก็สามารถถ่ายได้หลากหลาย Portrait Style นะครับ ก็จะมีหลากหลายสีหลากหลายโทนนะครับ รวมไปถึง bokeh ด้านหลังเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ เรียกว่าถ่ายสนุกไม่แพ้กล้องหลังเลยครับ และกล้องหน้าเองก็มุมกว้างมากๆนะครับ อันนี้ลองยืดสุดแขนดูในระยะ 1x เนี่ยก็กว้างแล้ว แต่สามารถถ่าย 0.8x ได้อีกนะครับ เรียกว่ากว้างสุดๆไปเลย vivo V40 Pro 5G นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 60 fps เลยนะครับ ในขณะที่ V40 5G เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 4K 30 fps นะครับ ในขณะที่กล้องหน้าเนี่ยก็ถ่ายได้ที่ 4K 60 fps เช่นเดียวกันสำหรับ V40 Pro นะครับ แล้วก็ V40 ธรรมดาจะถ่ายได้ที่ 4K 30 fps ครับ กล้องหน้า Video Beauty เนี่ยจะลดความละเอียดมาที่เป็น Full HD 30 fps ครับ ต่อกันที่กล้องหลังของ vivo V40 5G กันบ้างนะครับ กล้องหลักก็เป็น ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซล f 1.88 OIS กันสั่นนะครับ เซ็นเซอร์นี้เป็น ISOCELL GNJ ครับ และอีกหนึ่งเลนส์กับ Ultra Wide ZEISS Camera 50 ล้านพิกเซล f 2.0 ครับ ไม่มีเลนส์ Tele Portrait แต่ต้องบอกว่าถ่ายรูป Portrait ของคนเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ถึงจะหายไปเลนส์หนึ่งยังสามารถถ่ายรูปคนได้สวยมากๆนะครับ bokeh ต่างๆ การเบลอหลังการตัดขอบต่างๆ นั้นทำได้ดีไม่แพ้กับตัว vivo V40 Pro 5G เลยนะครับ เพียงแต่เราอาจจะหายไปในเรื่องของระยะลึกๆนะครับที่มากกว่า 50 มิลเนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเอง แต่ว่าผมว่าประมาณ 50 มิลเนี่ยเรียกว่ากำลังถ่ายสนุกแล้วนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลยที่ผมใช้ผมชอบระยะ 50 มิลมากๆเลย ทั้ง V40 Pro 5G แล้วก็ V40 5G เองก็ตามครับ Night Mode ก็มี auto เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเลนส์หลัก Ultra Wide หรือว่าจะลองซูม 2 เท่าก็สามารถ Night Mode Auto ได้หมดนะครับ อันนี้ใน V40 5G เนี่ยผมทดสอบในการเปิด Night Mode โดยเฉพาะด้วย ซึ่งมันจะเปิดชัตเตอร์นานกว่าปกติเนี่ย ปรากฏว่าสามารถทำภาพได้ดีขึ้นทุกเลนส์เลยนะครับ เลนส์หลัก เลนส์ซูม เลนส์ Ultra Wide เองคือเก็บภาพเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าโหมด auto ขึ้นเยอะเลยครับ กล้องหน้าก็สเปคเดียวกันกับ vivo V40 Pro 5G นั่นแหละนะครับ กับ ZEISS 50 ล้านพิกเซล f 2.0 Auto Focus นะครับ อันนี้ผมถ่ายเพิ่มเติมมาก็คือมันจะสามารถถ่ายเซลฟี่ได้ 3 ระยะนะครับ มุมกว้าง มุมธรรมดา แล้วก็มุมซูมนะครับ ซึ่งคุณภาพเนี่ยก็เหมือนตัว vivo V40 Pro 5G เลยนะครับ สามารถเปิด bokeh ได้ตัดขอบได้สวยงามนะครับ แล้วก็เลือกโทนได้หลากหลายสุดๆ vivo V40 5G ตัวนี้นะครับ มากับ 2 สเปคด้วยกัน สเปคแรกเลย แรม 12 ความจุ 256 นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,999 นะครับ และอีกหนึ่งสเปคกับ แรม 12 ความจุ 512 นะครับ มากับราคาที่ 17,999 ครับ ส่วน vivo V40 Pro 5G นะครับ มากับสเปคเดียวเลย แรม 12 ความจุ 512 ครับ ราคาอยู่ที่ 24,999 ครับ อย่าง vivo V40 5G นี่เรียกว่าถ่ายรูปสวยมากแล้วนะครับ โอเค อาจจะหายไปในเรื่องของเลนส์ tele zoom แล้วก็เรื่องของชิปประมวลผลที่เบาลงมานะครับ แต่ใครอยากจะได้ชิปที่แรงขึ้น แล้วก็ตัวกล้องที่เรียกว่าได้เซ็นเซอร์ที่ถ่ายรูปสุดๆ ไปเลย รวมไปถึงมีเลนส์ tele ด้วย ก็แนะนำตัวนี้เลยไปให้สุดนะครับกับ vivo V40 Pro 5G ครับ แต่ก็ดีทั้งคู่เลยถ่ายรูปสวยมากๆเลยครับ ชอบมาก คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับ vivo V40 Series 5G ตัวนี้นะครับ ลองเม้นต์มาบอกกันได้นะครับว่าเป็นคุณจะซื้อตัวไหนนะฮะ ตัวนี้ V40 5G นะครับ หรือว่า V40 Pro 5G นะครับ แล้วถ้าจะอัพมาเป็น V40 Pro 5G คิดว่าคุ้มไหมนะฮะ หรือลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ รวมไปถึงมีคำถามอะไร ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคิวรอตอบนะฮะ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ